สวัสดีครับ วันนี้นะฮะจะมาเล่าประสบการณ์นะครับพอดีเพิ่งได้พบมาสดๆร้อนๆเลยนะ เดี๋ยวอธิบายอย่างนี้ก่อนวันนี้ด้วยความที่หวัดลงคอนะเสียงก็อาจจะไม่ได้ปกติสักเท่าไหร่นะครับผมยังไม่หายดีเนาะอยู่ในช่วงพักฟื้นนะแต่ด้วยความที่เราเพิ่งไปเจอเหตุการณ์นี้มาก็เลยเดี๋ยวขอเอามาเล่าให้ฟังก่อนเลยละกันนะครับผม คือเรื่องมันก็ มันก็เกี่ยวกับไอ้พวกอ่าอะไรนะ อ่ามิจจี้อะไรพวกนี้ประมาณนี้นะฮะ คือว่าผมก็สไลด์เฟซไปตามปกตินะครับสไลด์เฟซไปตามปกติทีเนี้ย คือด้วยความที่มันดันขึ้นมาหน้าฟีดเรานะเราก็เห็นว่ามันเป็นการประมูลซื้อขายกันดั้มนะฮะก็ลองเข้าไปดูก่อนอ่าแล้วเข้าไปดูสินค้าก่อนนะก็ปรากฏว่าเฮ้ยไปเจอสินค้าแล้วคือที่โพสเนี่ยก็มีการกดไลค์กันประมาณหนึ่ง ประมาณแบบอ่ายี่สิบสามสิบไลค์อะไรประมาณนี้เฮ้ยก็ก็กดกดกันเยอะนี่หว่าเออก็น่าจะโอเคนะแล้วก็มีการประมูลต่อสู้ใส่ราคาไปบ้างแล้วนะฮะในบางตัวอย่างตัวที่ผมจะเอาเนี่ย ก็มีการใส่ราคาไปแล้วอ่าเปิดหนึ่งร้อยอ่า bid ทีละร้อยอู bid สูงนะ bid ทีละร้อยเลยนะอ่ามีคนใส่เปิดไปหนึ่งร้อย อีกคนมาต่อสองร้อยผมก็เลยใส่ไปอ่าสามร้อยนะฮะซึ่งตัวที่ผมใส่ไปก็คืออ่า เอ็ม จี มุชะนะครับคือเราเล่นแต่ เอ็ม จี ใช่ไหมเราก็ใส่ เอ็ม จี มุชะไปนะฮะ ก็สไลด์ไปดูอีกคือมันมีโอ้โหงานมันวาไรตี้หลากหลายมากเลยนะแต่ว่าเราก็จะเลือกอันที่มันเป็น เอ็ม จี นะฮะก็สไลด์สไลด์ไปไปเจออีกรายการหนึ่งนะครับก็เฮ้ยน่าสนใจว่ะเออคืออย่างนี้บางรายการมันก็ไม่มีคนลงนะบางรายการก็มีลงซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคนที่ลงเนี่ยเป็นใครหน้าไหนอะไรยังไงนะฮะรายการที่สองเราก็เหมือนเดิมเลย เออเปิดมาแล้วหนึ่งร้อย สองร้อยผมก็ไปใส่สามร้อยเหมือนเดิมนะฮะ เราก็สไลด์สไลด์ดูรูปอะเลือกดูรูปไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหเยอะมากนะ จนจบจนจบก็คืออ่าจบไปสองรายการอ่าเข้าไปอ่านรายละเอียดทีหนึ่งเนี่ยอ๋อ เออเดี๋ยวเขาปิดพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้เราก็กะว่าคือตอนที่ใส่เนี่ยไม่แน่ใจน่าจะใส่ ไม่ตอนเย็นก็ช่วงหัวค่ำประมาณนี้ก็ยังพอมีเวลาให้ต่อสู้กันอยู่นะฮะก็อ่ะคุณคิดดูสิ เอ็ม จี ตัวหนึ่งเนี่ยอ่ะปกติอยู่ที่เท่าไหร่ เอ็ม จี ต่อให้เก่าๆนะฮะอ่ะอย่าง เอ็ม จี มูฉางเนี่ยกับอะไรนะบริกกันดั้มเงี้ย คือมันอยู่ในเรทพันกว่าคือ เอ็ม จี ประมูลสู้อ่ะอ่ะก็เต็มที่ต้องเท่าไหร่ คือขี้หมูขี้หมานะขี้เหร่โคตรๆเลยนะก็ต้องต้องแปดเก้าร้อยหรือเจ็ดแปดร้อยหรือเปล่าอ่าใช่ไหมเราก็รอเลยตั้งตั้งงบในใจเลยว่าเราจะไหวซีเท่าไหร่เอาลงไปสองตัวอาจจะต้องตัดตัวหนึ่งทิ้งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะตอนนั้นก็ อ่าก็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 ฟุ้งๆไปก่อน นะแล้วก็เวลามันก็ก็ผ่านไปอ่าเวลามันก็ผ่านไป สรุปก็เหมือนเดิมเราหลับเออผมเป็นพวกประมูลแล้วแล้วลืมนะก็หลับจนอีกวันหนึ่งนะฮะช่วงสายๆนะครับอยู่ดีก็มี message ก็เด้งขึ้นมาปึ้งคือในเฟซเราอะ message มันก็จะเด้งเตือนมาเป็นระยะนะฮะเราเราก็จะแบบก็ถ้าสะดวกก็จะเปิดดูอะไรประมาณนี้นะครับก็ อันนั้นน่ะดันเด้งมาจังหวะไอ้นี่กำลังสไลด์มือถือเล่นอยู่นะอ่าก็เด้งปึ้งขึ้นมาเราก็เลยลองเปิดดูก็ปรากฏว่า อ๋อเขาบอกว่านะประมูลแล้วก็ส่งส่งรูปไอ้เนี่ยไอ้ตัว เอ็ม จี มุชะมาให้ดูนะฮะว่า อ่าประมูลอันนี้นะครับ ปึ้ง อ่าคุณชนะประมูล แล้วก็ฮะชนะประมูลก็จำได้ว่ากูใส่สามร้อยนี่หว่าเขาก็แจ้งมาว่าอ่ะสามร้อยบาท แล้วแล้วเขาก็ยังไม่อะไรนะ แล้วเขาก็หายไปเว้ยเออในในจังหวะนั้นที่เราแบบว่า ชะงนอยู่ว่ากูชนะประมูลสามร้อยบาท เอ็ม จี เนี่ยนะชนะประมูลสามร้อยบาท ปิดให้ด้วยเหรอวะคือ เอาส่วนตัวเลยไม่ไว้วางใจอย่างมากนะฮะกับการที่แบบ ประมูลสามร้อยบาท แล้วแล้วไม่มีใครสู้ไม่มีอะไรด้วยนะแม่งปิดเลยอะ่ะเราก็ <coughs> ไม่ค่อยไว้วางใจแล้วก็เลยแบบ หนึ่งรอเลขบัญชีแล้วเอาไปเช็คดีไหมอ่ะเพราะเดี๋ยวนี้มันก็มีเว็บให้เช็คอ่ะแบ็คลิสต์อะไรนั่นโน่นนี่นะฮะกับสองถามเข้าไปตรงๆเพราะว่าเพราะว่าเขาอะขึ้นว่าอะไรนะพร้อมแบบพร้อมปิดไหมคือก็ประมูลนี่หว่าไม่ได้เสนอราคาทำไมต้องถามว่าพร้อมปิดไหมเว้ย ไอไอมวล มวลความไม่ไว้วางใจแม่งพุ่งฟุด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 ขึ้นมาเต็มไปหมดเราก็เลยกลับไปที่โพสต์อันนั้นอ่ากลับไปที่โพสต์ที่เขาเขาที่เราประมูลนั่นแหละพอกลับไปนะ เออสิ่งแรกที่ผิดสังเกตเลยก็คือว่าไอ้คอมเมนต์ที่ต่อสู้หายหมดเลย ไม่เหลือเลยเหลือแค่คอมเมนต์ของผมคนเดียวว่าสามร้อยบาทแล้วเขาก็มาคอมเมนต์มีมา reply ว่าปิดให้ครับ เราก็เลย สามร้อยบาทปิดประมูลแล้วคอมเมนต์กูก่อนหน้านี้เป็นไงเป็นไงวะทีเนี้ยก็เลยลองไปกด ที่เขากดไลค์กันเยอะๆนะฮะกดไลค์กันยี่สิบกว่าคนนะนะพอเข้าไปกดปุ๊บ <coughs> เราก็เลย มันมีกดโกรธอยู่เว้ยแล้วก็เฮ้ย คือปกติเราจะเห็นโกรธจากอะไรไอ้พวกที่แบบ ไอ้พวกโกงอ่ะอ่ะพวกโกงพวกมิจฉาชีพมันเนี้ยมันก็จะมีคนที่แบบเขาโดนแล้วเขาก็มากดโกรธใช่ป่ะ เราก็เลยเข้าไปที่เพจหน้าเพจเลยฟ้าเพิ่งเปิดเพจมา เนี่ยปีนี้นี่แหละปีเนี้ยแต่ไม่แน่ใจว่าตั้งแต่กรกฎาหรือเปล่านะฮะ ยอดยอดผู้ติดตามเพจประมาณหมื่นหนึ่งไม่น้อยนะหมื่นหนึ่งเนี่ยไม่น้อยถือว่าเยอะจนผิดสังเกตเลยด้วยเราก็สไลด์สไลด์สไลด์ย้อนกลับไปดูเรื่อยๆก็คือมันก็ลงลงอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยลงเปิดประมูลเปิดประมูลแต่เขาก็เปิดเฉพาะในเพจเขานะไม่ได้เปิดตามกลุ่มนะ เปิดพวกเนี้ยประมูลเยอะมากเลยเราก็เลยเข้าไปดูที่กดไลค์ กดไลค์โพสต์ประมูลอะเข้าไปดูเข้าไปดูแม่งทุกอันเลยแม่งมีกดโกรธทุกอันเลย มากบ้างน้อยบ้างอ่ะสองคนสามคนบ้างเจ็ดคนแปดคนบ้างสิบคนบ้างคือมึงมีกดโกรธทุกอันเลยกูว่าไม่ใช่ละอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว ก็ปรากฏระหว่างที่กำลังคิดอยู่นะ เขาก็เด้งขึ้นไปอีกอันหนึ่งปึ้งเพราะว่าเราอะลงไปสองตัวใช่ป่ะสรุปเราชนะสองตัวเลยเว้ยเราก็เลยเข้าไปดู ไอ้ตัวที่สองไอ้บิสกันดั้มเนี่ยว่า <coughs> กูชนะ แล้วคอมเมนต์อยู่ไหมคอมเมนต์ลบเหมือนกันคอมเมนต์ลบเหมือนกันลามไปถึงไอ้นี่ด้วยตัวอื่นๆน่ะ <coughs> ตัวอื่นๆที่ที่มันมีคนต่อสู้อะ หรือที่มันมีคนลงอะมันไม่เหลือคอมเมนต์เลยอ่ะ ไม่เหลือคอมเมนต์เลยเหลือคอมเมนต์แค่ว่าบางอันเหลือคอมเมนต์อันเดียวว่า ว่าปิดประมูลปิดประมูลอะไรประมาณนี้นะฮะ พิรุธมันเพียบเลยวะก็เลยอ่ะงั้น ไม้ตายสุดท้ายเลยคือเรารู้สึกเราไม่ไว้วางใจมากๆแล้วเดี๋ยวลองเอาเลขบัญชีไป ไป search ดูนะฮะ ก็เลยบอกว่าอ่าขอเลขบัญชีหน่อยครับปรากฏส่งมาเป็น คิว อาร์ code เว้ย อ่า คิว อาร์ code แล้วก็เป็นชื่อชื่อหนูเลียม แล้วก็ชื่อประหลาดประหลาดเนาะชื่อนามสกุลเนี่ยก็แลดูส่ง ส่งประหลาดประหลาดหน่อยไหมมันเหมือนเหมือนทำไมเหมือนเหมือนชื่อจริงวะ ประมาณนี้เราก็อาชีพหายแล้วแล้วแล้วดันมาเป็น คิว อาร์ code อ่ะแล้วเราต้องทำยังไงวะเราก็เลยลองเข้าไปไป search ดูว่าอ๋ออ่าตอนคือสแกน คิว อาร์ code เดี๋ยวมันก็จะขึ้นชื่อเจ้าของบัญชีขึ้นเลขใช่ไหม เราก็เลยเอาไปสแกนอีกอ่ะปรากฏว่าสแกนมันก็ไม่ได้ขึ้นชื่อนะเพราะว่าขึ้นชื่อที่ คิว อาร์ code แล้วมันดันเป็นเลขไอ้นี่เว้ย เป็นเลข e-wallet มันไม่ใช่เบอร์โทรอ่ะอ่ามันเป็น e-wallet เลข ก็ก็เยอะอยู่อ่ะ ก็ลองเอา e-wallet copy e-wallet น่ะ บวกกับชื่อไปลอง search ไม่เจอเออ e-wallet ไม่เจอ ทีนี้พอพอมันเช็คไม่ได้เว้ยเราก็เลยแบบอืมมันมันดูแปลกๆอ่ะความไม่ไว้วางใจเนี่ยมันมาเต็มร้อยแล้วนะนาทีนี้นะ เราก็เลย พิมพ์ไปบอกเขาว่า เออแบบ ผมผมสแกนไม่ได้อ่าผมสแกนไม่ได้นะ กะว่าจะขอเลขบัญชีเออแต่ว่า ก็ด้วยความก็คับข้องใจนะก็พิมพ์ถามว่าเออขอโทษนะขออนุญาตสอบถามนิดนึงคือ ทำไมต้องลบคอมเมนต์ด้วยอ่าทำไมต้องลบคอมเมนต์แล้วก็ในโพสต์เนี่ยมันมีการกดโกรธด้วยนะ ปรากฏว่า คือเราพิมพ์ทิ้งไว้เว้ย แล้วก็เขาก็หายเงียบไปเราก็นึกได้ว่าอ๋อเออเราพิมพ์ทิ้งไว้นี่หว่า ก็เลยอ่า ไปเปิดดูดิว่าเอ๊ะเขามาตอบหรือยังปรากฏว่าเขาขึ้นอ่านนะอ่าอ่านแล้วนะฮะแต่ว่าเขาก็ เขาก็ไม่ได้ตอบ ไม่ได้ตอบอะไรเลยหายไปเลยนะฮะจนพอมาวันนี้ผ่านมาอีกวันหนึ่งแล้วเราก็เลยเอ๊ะ ไม่ตอบอะไรเลยเอ๊ะยังไงวะลองเข้าไปเช็คดูนะก็ปรากฏว่าอ่าพอกดชื่อจะเข้าไปเช็คปุ๊บมันก็มันก็ขึ้นมาอย่างนี้ <laughs> ขึ้นมาอย่างนี้ก็เลยแล้วไป search ชื่อเพจเนี้ย ผมผม search ไม่เจอนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาบล็อกผมไปหรือเปล่านะผมเลย search ไม่เจอถ้าเกิดอ่าใครก็ลอง search ดูแล้วกันนะฮะผมก็เลยก๊อปอ่ะก๊อปในช่องข้อความส่งไปให้เอลดู กำลังจะพิมพ์อธิบายไอเอลพิมพ์ตอบมาทันทีเลยอันนี้มันมิจจี้นี่เลยเอ้าอ๋อมึงรู้จักสิเนี่ยใช่ไหมอย่างนี้แสดงว่ามึงรู้จักสิเนี่ยเพราะว่ากูยังไม่ทันอธิบายเลยแค่แคปเอาไปให้ดูว่า เนี่ย ผมถามไปแล้วเขาเขายังไม่ตอบ อ่ะแล้วมันก็มันก็ตอบมาทันทีเลยผมยังพิมพ์ผมกำลังจะพิมพ์บอกว่า เออ พอกูถามก็หายไปเลยยังไม่ทันพิมพ์เสร็จเลยตอบมาทันทีอ่ะอ่าโอเคชัดและชัวร์นะฮะก็ถ้าใครไปเจออันนี้ยังไงก็ระวังตัวเอาไว้นะจ๊ะระวังตัวกันไว้นะจ๊ะเช็คเอาให้ชัวร์ก่อนอย่าเพิ่งเห็นแก่ของถูกมากๆนะเพราะอย่างที่ว่านะ เอ็ม จี บ้าเลยชนะประมูลสามร้อยบาทบ้าแล้วกูไม่เชื่อหรอก บัดนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกแล้วนะครับถ้าใครสนใจที่อยากจะสนับสนุนอะไรกันยังไงแล้วก็สามารถกดสมัครตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ